สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ TrueVisions รวมทั้ง True for You นะครับขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล โตโยต้าไทยลีกครับ เราไปดูเกมจากสนามบุญยจินดาครับอยู่เกมที่โปลิศเทโรนะครับเปิดบ้านเล่นกับ SCG เมืองทองครับในส่วนของการบรรยายคุณผู้ชมอยู่กับคุณพันศิษย์วิเชียคุปและกับผมธิติบรรณสาครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับเกมเริ่มครับจากสนามบุญยจินดานะครับเป็นฝั่งของผู้มาเยือนในชุดสีขาวแดงนะครับ มีซาเยฟ วัฒนาครับมีซาเยฟตักบอลโด่งๆขึ้นมาป๊อปโขกเช็ดมาป๊อปเล่นกับแดเลเอาละครับวิลเลียมป๊อปไปสุดทางป๊อปหักกลับมาแดเลโอ้โห 1-0 เลยครับมาเล่นกัน2คนนะครับ6นาทีแรกเมืองทองขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้ต้อนรับโค้ชใหม่ประตูแรกมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปหาแฟนๆที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับ1-0นะครับ มันคึกคักไปหมดนะครับแต่ว่า เดี๋ยวต้องดูตรงนี้นะครับ หากกลับมาเนี่ยครับยิงก็ย้อนทางนะครับยิงเข้าเสาแรก
ตีเส้นมา
VR ไม่ให้ใช่ครับ
ไม่ได้ครับนั่นแหละครับ ล้ำครับ วัฒนา วีระเทพทางซ้ายครับมีซาเยฟ ดังไกลมีขยับนะครับพุ่งมารอให้โฉบโอ้โหแล้วใส่คนเดียวครับ มาวิลเลนพอบอลไม่ตรงกรอบ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหยอดมาตรงนี้เนี่ยได้โมงเห็นเลย ก็พยายามจะโมงย้อนเสาแรกแล้วนะครับแต่ว่าบอลมันบิดเยอะเกินไปหน่อยครับ
เกรกสกิดมาเล่นกับเอกชัยครับแล้วเกรกไปแล้วครับให้เกรกใช้ความเร็วนะครับหนีซาโตะแล้วตบเข้าในมาโอกาสก้มหน้าแล้วใส่บอลฉลับ
เฮ้ย โอ้
1-0 เลยเอ้าโอ้ไม่ได้ครับมาเห็นตะข่ายไม่ไหวนึกว่าหายครับเตะมุมครับไม่ได้
ดูครับจังหวะตรงนี้เนี่ยยิงฉลับแล้วโอ้ขอแค่ตรงกรอบเข้าแน่นอนครับแต่ว่าบอลสุดท้ายนี่มันเลี้ยวออกครับ อดิศักดิ์นี่จับก้มหน้ายิงเลยแหมติด ขาหลังนิดนึงนะครับ เนี่ยแหละครับโอ้โหโหชาครับโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
ควอนดาฮีเอาเสียบอลเองนะครับดูโอกาสของเมืองทองใจร้อนยิงเลยครับโอ้โห
แม่
น้ำหนักขาดนิดเดียวครับเดเล วีระเทพ ให้มาโอ้โหพิชามีโอกาสได้กดโอ้โหซัดลูกนี้ติดแซคฮอนนี่ครับมาอีซ้ายของพิชาอุทราครับ
ไม่ล้ำนะครับโอ้โหยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นตัวของฮอนนี่เองนะครับที่มา แก้ตัวได้ครับเป็นคนเช็คลายไม่ล้ำหน้าพอมาถึงเร็วเหมือนกันครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ลองฉวยโอกาสยิงดูครับเกือบไปเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปเสียบอลกลางทางแย่งมาได้เองครับเหลือบมองแล้วยิงเลยครับ พลิกกลับมาปัดเอา
มาถึงอดิศักดิ์ศรีกำปังด้านหน้ามีอยู่3นะครับขยับกันแล้วครับกนกพลได้ใส่ลูกนี้บอลโอ้โหยังคว้าไว้ได้ครับดังวันลำ
ทางด้านของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนี่0-0นะครับช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะครับแล้วกลับมาหาบทสรุปกันในครึ่งหลังครับ แต่เดี๋ยวรอครับถ้าเกิดโอกาสความผิดพลาดมาก็ไปลาครับ
ดูวิลเลนป๊อปครับ ป๊อปด้านในมี2นะครับป๊อปเปิดมามีฉลับนะครับ <laughs> ป๊อปจะฟ้องแฮนด์บอล
ฉลับไหมนั่นน่ะ
นี่เช็คจุดปะทะอยู่นะครับ <laughs> โอ้โห
คือถ้าเกิดโดนอกก่อนเขาจะมองเป็นฉลับอันนั้น
ครับ ครับ
จะไม่โดนนะครับจะไม่เป็นแฮนด์บอลนะครับ
ครับ แต่ถ้าโดยตรงอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ครับ
เราต้องอ่านปากไหมเพื่อความมัน
เอารอฟังเลยครับ
เปล่าแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับ
ครับ ดูครับ ลูกจุดโทษ ป๊อปเจอกับกฤษณะกันกินนะครับป๊อปยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
1-0 ครับในนาที53
ไปถูกจริงนะครับแต่ว่ายิงสูงแบบนี้เนี่ย ก็ หมดปัญญาจะเซฟเลยครับแบบนี้ต้องวิ่งมาฉลองกับโค้ชหน่อย โอ้โหหุ่นไม่เปลี่ยนเลยครับมาริโอแล้วดูยิงครับเป๊ะมาก ปั๊มหลอกโอ้โหแต่ว่าไปไม่ทันนะครับเหลี่ยมนี้
ณรงค์จันทร์เสวกนี่มาเช็คให้ครับชี้ให้ครับ ไปถูกเลยแต่ว่าไม่ได้ วางมาซ้ายแม่นกับเกรกโอ้โหเกี่ยวลงได้ครับเกรกปาดมาแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหตีเสมอได้เร็วครับนาที57เป็นอดิศักดิ์ศรีกำปังนะครับว่าบอลยาวแม่นๆเลยเกรกก็ตบเข้าในจบเลยครับ
โอ้ โอ้โหเอาบอลลงตรงนี้เนี่ยคือทั้งสนามเลยครับเอาบอลลงดีมากๆนะครับ ดูครับ ดูเอาบอลลงนะครับ ถึงปุ๊บโอ้โห สมาธิดีมากจริงๆเนี่ยโยนขาดไปหน่อยนะครับย้อนหลังแต่ว่าเกี่ยวเล่นได้ครับ
วีระเทพ เล่นกับมิซาเยฟครับคืนกลับมา สุพร ตั้งป้อมเปิดโค้งมาโดนโขกทิ้งมาโดยควอนแดฮียิงสวนลูกนี้โอ้โหซุกก้นตาข่ายครับโอ้โหอีซ้ายของพิชาอุทราครับ
โอ้โห
2-1
โอ้เหลี่ยมนี้ยิงยากนะครับบอลมันลอยเข้าหาตัวครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไกลอยู่นะครับลูกนี้เนี่ยโอ้โห เล็งเลยครับแล้วบอลมันตกพื้นก่อนเนี่ยครับประเด็นหลักเลยพอตกพื้นแล้วมันสปีดมันไม่ตกนะครับ ดูครับกลายเป็นกระดอนแล้วเสียบเสาเข้าไป
แต่มุมนี้นี่ไม่เปลี่ยนคนเลยครับ <laughs> ณรงค์เหมือนเดิมครับวางมาที่ร้อยมาโขกโอ้โหลูกนี้ข้ามคานนิดเดียวครับ มาพามาจับมาที่ควอนแดฮีเดี๋ยวดูว่าใครเป็นคนเล่นนะครับโอ้โหไม่ได้ครับ
นิดเดียวครับ เป็นอาทิตย์แหละครับแบบนี้เนี่ย โอ้นี่ก็ขึ้นไม่โดนบล็อกเลยนะครับไม่โดนกระแทกก่อนด้วย
เก็บวางไปด้านปลอป๊อปพักอกพักแล้วบอลมันคล้อยหลังไปนะครับยิงโดยตรงไม่ได้ดาเลเล่นกับป๊อปจับปุ๊บโยกเข้าขวาป๊อปซัดลูกนี้โอ้โห3-1ครับ
โอ้ โอ้โหตรงนี้เนี่ยเจาะกับพื้นมีสั้นสลับยาวโดนจนได้ครับโอ้เดี๋ยวเพื่อนดึงไว้ก่อนแหม่ <laughs> ใบเหลืองก็เหลืองแหละครับ หมุนมาเหมือนจะต้องตั้งกันใหม่แล้วนะครับแต่ดูครับ โอ้โหควอนแดฮี ยืนต่ำมากนะครับยังไงก็ไม่ล้ำครับ คืนดีมากด้วยครับเดเรบอลแรกแล้ว แตะหลบนิดเดียวนะครับเข้าขวายิงเสียบใต้คานเลย
ม้วนซ้ายม้วนขวาหาตัวออกบอลไม่ได้ครับตักไปขวาครับเอกชัยสำเร ครับวางไม้กับเอกชัยเอกชัยเปิดมาบาโบแต่งบอลมาได้บาโบถึงก่อนแต่ว่าบอลมันไปเข้าข้างตาข่ายครับ
เซฟหรือเปล่า
ดูบอลของเทโรอาทิตย์บุจินดาอาทิตย์ซัดเองเข้าทาง กิรติโอ้โหหมุนยิงลูกนี้หลุดไปเองนะครับ
โอ้โห
ไม่ได้ครับประตู 2-3 ของเทโร
แต่หมุนยิงสุดท้ายนี่โอ้โหบินข้ามคานไปไกล ยิงมาตอนนี้เกี่ยวได้นะครับแล้วหมุนโอ้โหนิดเดียวครับ
คืนหลังกลับมาครับสัญชัย บอลโด่งๆเปิดโค้งมา มีทั้งอาทิตย์มีทั้งกิรตินะครับที่เป็นพวกใหญ่ๆเอาแล้วปั๊มได้เข้าทางอาทิตย์ปุจิดายิงติดบล็อกอีกครั้งข้ามคาน
โอ้โห
ไม่ได้ครับโอ้บาโบมาร์คลันดรี
6 หลาไม่เกิน10 หลาได้ยิงบ่อยมากครับทางด้านของโปลิศเทโร แต่ทำไม่ได้ครับตีเสมอไม่ได้สักทีครับดูครับโอ้โห บอลเนี่ยยิงไปติดทางด้านของโฮชาแล้วนะครับแล้วก็ตวัดด้วยซ้ายข้ามคานไปอีกครับ
ลากพาขึ้นมาครับเมืองทอง พลิกมาของเตเลครับแล้วจิ้มลูกนี้หูติดเซฟกฤษณะเอาอีกทีหนึ่งครับชนคานโอ้โห
โอ้โห
ลูกสี่ไม่ได้
คราวนี้เป็นมิซาเยะบ้างนะครับก็ไม่ได้
บอลยาวเปิดมาเดเล โดนล็อก ใบอะไร ใบอะไรครับ
อ้าวไม่ควักแล้วครับ บอกว่าหนีบแขนครับ
ใบอะไรครับ
แจกไหม เหลืองครับ โอ้
โอ้โหเหลือง
โห
อ๋อควักเขาบอกไม่ใช่เหลืองไม่ใช่เหลืองต้องเป็นแดงครับต้องเป็นแดงครับใช่ครับ
ต้องแดงครับ ตัวสุดท้ายครับ
ครับ คือเป็นคนสุดท้ายครับตามกฎอยู่แล้วครับ
มันตำแหน่งมันโอกาสเป็นถึงประตูอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นริมเส้นไม่ได้หันหน้าเข้าประตูอาจจะ พอเป็นใบเหลืองได้นะครับแต่พอด็อกโซแบบนี้เรียบร้อยครับ
เกรกเปิดมาเสาแรกแล้วก็จบเกมครับเป็น3แต้มของ SCG เมืองทองนะครับบุกชนะโปลิศเทโรได้3-1ครับ